ก่อย
เย็นใจเย็นใจเย็น กดรับให้เข้ามา
ติดตาม รุดกะ อัดเลย ติดเหรอ
ยังอยู่นะ
ติดเหรอ
อยู่ อยู่บ่อยู่
เอ้ยได้อยู่ มันหมุดอยู่อะ
เลือกตัว
พอได้อยู่อะ เพียงแอล <laughs>
ลงเรีย
น่าจะมีใส่อะบ่มเหมือนเมื่อกี้
บุ่มแล้ว เห็นไหม
มาเอามาเอา เนี่ยกาของแต้ มันหมุดหรือเปล่า
งาม มันไปยังมืดแล้ว ไอ้หัว
มีใส่ต้องใจเวลาหน่อยเนาะเยอะนี่แต่เดี๋ยว คลิปเขาบาได้เลย
อยู่ข้างหน้าเดียวเนี่ย
อยู่ขณะมันจะไปไหน มันมุดมันร้อนออนมันมาละมาละมาละ มาละ
เออสัน
เยี่ยแต่ได้นี่ นั่นน่ะช็อกกันแล้วน่ะ เอ้ยมันติดเอ้ย
ทำอย่างหัว
เออช็อกมันขำนะระวังกวนปูได้ครับป่าดิ้นไปดิ้นมานะ
ดูหาเราหันหลังเรา
อันนั้น ไม่ได้ใส่เขตกันน้ำเลย
พูดนะเนี่ยตัวพูดเลย
เอาได้
ลุงว่ะ
เอ๊ะแล้วมันเหมือนเป็นกิ่งอย่างมูสักอย่างนะ
ทำ
เออขำขำขำแล้วป่าอยู่พันน่ะ
ป่าอ่อนเหรอ
หืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง
มาแล้วมาแล้วไปหมดไปหมด
อือหือ
นี่จะวิ่งนี่ยังก่อน
สวิงมิกิปเปอร์บ่ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยววางหลอก
โอ้โหดันโล
มีไส้ครับมีไส้
ติดปากปลาฟ้าทั้งห้องนะใช่รุ่นน่ะ
เนื้อกิปเปอร์มากะ
เอาเลยเอาเลยสีบน โอ้ติดสองมุมรถไปอันนี่
อือหือ อือหือ
โลกว่าตัวนี้
ไส้มันใหญ่ครับ นี่ครับเจ้าของ อือหือกำกำหน่อยกำหน่อย
เดี๋ยว
แชร์ลูกโอ้
สี่กว่า
ตัวไหน45
ประมาณ46 47
อืม
เนาะ
อืม อือหือ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ
วันตับ